สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของการเปิดเบอร์แล้วก็ค่ายของมือถือที่มีในออสเตรเลียนะคะ ก็จริงๆแล้วค่ายหลักๆ จริงๆมันมีหลายค่ายแล้วกันนะคะ แต่ค่ายหลักๆที่แบบใช้เป็นเจ้าหลักละกันสามเจ้าก็คือจะมี Telstra นะคะ อันนี้เป็นเจ้าที่แบบมีอ่าค่อนข้าง cover แล้วก็แบบเหมือนถ้าใครอยู่แถบรอบนอกอะไรเงี้ย อันนี้อาจจะเป็นเจ้าที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็เจ้าที่สองคือ Optus นะคะ อันสุดท้ายก็คือ Vodafone นะคะ Vodafone เนี่ยคือเป็นเป็นเจ้าที่ที่เลือกใช้นะคะ พอดีมันแค่มีให้หยิบในสนามบินก่อนกักตัวนะคะ เดี๋ยวจริงๆแล้วคือมันสามารถที่จะแบบไปดูได้นะคะ ว่าแบบเอ้ยพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ย คือมันมีสัญญาณ cover ไหมนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็น Telstra นะคะ ก็จะเห็นว่ามันแบบ cover ค่อนข้างในบริเวณที่กันดารอะไรเงี้ยมันก็ก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็มี Optus นะคะ อันนี้ก็จะเห็นชัดเลยนะคะ ว่ามันจะอยู่ในแบบเหมือนหัวเมืองหลักๆนะคะ ส่วน Vodafone นะคะ คือเขาว่า Optus เนี่ยมันมันมันจะตัดราคากว่านะคะ ส่วน Vodafone เนี่ยมันก็เป็นแบบบาง area ในเมือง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 จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่นะคะว่าเราจะเลือกใช้ค่ายไหน แล้วก็เปิดเบอร์ คือแม้ว่าแบบเราจะเปิดเบอร์ไปแล้วนะคะ แล้วแบบเราอยากจะย้ายค่ายอะไรเงี้ย คือมันสามารถที่จะทำภายหลังได้นะคะที่นี่ ทีนี้ก็จะมาพูดวิธีการเปิดเบอร์นะคะ ก็คือเหมือนแบบเราเพิ่งมาแล้วแบบเฮ้ยเราจะใช้ละ วิธีการเปิดนะคะ ก็มาเริ่มกันตรงนี้เลยละกัน คือพอเราได้ซิมมานะคะ ก็แกะแกะนะคะ อันนี้คือไปซื้อมาก็ได้นะคะ สองเหรียญนะคะ ก็พอดีอันนี้มันได้ฟรีมีแจกในสนามบินนะคะ หลังจากที่เราแกะนะคะ เราก็จะเห็นการ์ดตัวนี้นะคะ เหมือนกับซิมบ้านเราอะค่ะ เราก็แกะออก แล้วก็เอาการ์ดใส่ในมือถือปกตินะคะ อันนี้คงไม่ต้องโชว์นะคะ ใส่เหมือนเดิม แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ พอมันใส่ Sim card ลงไปนะคะ เราก็มากดเลือกเครือข่ายนะคะ แล้วก็มา setting กัน ทีนี้ของ Vodafone นะคะ เราต้องไปพิมพ์เข้าหน้าเว็บไซต์นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เราเว็บไซต์ของมันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดเลือก อ่ะ เราจะเริ่มทำการเลือกละ เลือกเบอร์ติดตั้งละค่ะ โอเค let's get start นะคะ พอเรากดนะคะ ทีนี้มันก็จะให้เรากด activate key นะคะ activation key ของเราเนี่ยมันก็จะอยู่ในตรงนี้นะคะ ที่วงไว้นะคะ เราก็กรอกตัวเลข activate key ตรงนี้นะคะ ลงไป แล้วก็กด continue ไปต่อ ทีนี้นะคะ มันก็จะให้ อ่ะ มันแค่ถามแหละว่าแบบ เอ้ย เราซื้อซิมเนี่ยผ่านเว็บไซต์หรออะไรเงี้ย ก็แค่ตอบไป ทีนี้เราจะใช้กับเครื่องไหนนะคะ ก็คือเพิ่นวันนี้จะเปิดเบอร์มือถือเนาะ เราก็เลือกโฟนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ มา โหลดช้า เราก็เลือกวิธี จ่ายเงินนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้เราก็ จ่าย credit card แล้วก็ continue ไปก่อน นะคะ ทีนี้มันก็ ถามต่อ เราจะเลือกโปรโมชั่นไหนนะคะ เลือกแบบไหน พอดีอันนี้เลือก ยี่สิบ ดอล ก็คือจะได้ Data แปด จิกะไบต์นะคะ แล้วก็ จะ มีการสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ได้นะคะ ภายในเนี่ย แบบ Unlimited แต่ใช้ได้ สิบสี่ วันนะคะ นี่คือเลือกไปก่อน ให้มันสามารถใช้ เปิด ทำธุรกรรมทำอย่างอื่นได้นะคะ ก็หลังจากนั้นมันก็จะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ก็กรอกไป เสร็จแล้วก็พอกรอกเสร็จมันก็จะให้เราเลือกเบอร์นะคะ เบอร์มันก็จะมีใน list ก็ ก็เลือกไป เสร็จแล้วก็ ถึงขั้นตอน อ่ะ จ่ายตังค์ เนาะ เตรียมจ่ายตังค์ ก็ให้เรากรอกข้อมูลของ ที่เราจะจ่าย credit card นะคะ กรอกลงไป เมื่อเรากรอกเสร็จก็ ก็สำเร็จ แล้วก็สามารถ activate ใช้เบอร์ได้นะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอนวิธีการใช้ การเปิดเบอร์ ถ้าสมมติว่าเราแบบมาใหม่ๆ ไม่รู้จะทำไงก็ไปซื้อ Sim card นะคะ สอง สองเหรียญ คูณยี่สิบสี่คูณสองก็คือ สี่สิบแปด บาทนะคะ แล้วก็ โอเค เปิดใช้ก็มีขั้นตอนตามที่อธิบายนะคะ ไม่ยากนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ก็ ขอบคุณมากค่ะ